สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai โอ้โหสวัสดีครับคุณอุทัยสิงแก้วครับ แหมมาพร้อมกับผมเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โหขอบคุณนะครับคุณอุทัยครับที่ ติดตามชมรายการของผมนะครับอย่างเหนียวแน่นแล้วก็มากันพร้อมๆกันเลยในคืนนี้ครับ และก็อีกหลายท่านผมเชื่อว่าตอนนี้ก็กำลังที่จะเข้ามารับชมครับเมื่อคืนวานเนี่ยต้องขออภัยด้วยครับ สถานการณ์ฝนตกที่บ้านเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะมีฟ้าลงมาด้วยผมก็เลยไม่ค่อยมั่นใจครับเดี๋ยว นั่งไลฟ์สดอยู่มันเปรี้ยงปร้างลงมาแล้วมันก็ไม่คุ้มนะครับท่านผู้ชมก็เลยต้อง งดรายการไปเมื่อคืนแต่ว่าสถานการณ์น้ำท่วมที่สงขลาที่อำเภอจะนะอำเภอนาทวีอำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลาบ้านผมเนี่ยหรือที่หาดใหญ่ครับท่านผู้ชมครับ ภาพ background ด้านหลังนี่คือตัวเมืองหาดใหญ่ในยามค่ำคืนครับสวยตอนนี้ก็ยังสวยครับ แล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีอุทกภัยหรือว่าน้ำท่วมเกิดขึ้นอีกครับท่านผู้ชม บ้านผมก็เช่นเดียวกันครับ ฝนเนี่ยก็ตกครับยังไม่ได้หยุดแต่ว่าตกตกหยุดหยุดโปรยโปรยมาอยู่ตลอดเวลาครับมันไม่หนักเหมือนกับครั้งที่แล้ว ครั้งนี้เนี่ยไปหนักอยู่ที่ จังหวัดชุมพรครับท่านผู้ชมเราดูข่าวแล้วเนี่ย แถวพัดโต๊ะแถวนั้นแหละครับ ที่ ท่วมถนนสายเอเชีย โดยที่ในช่วงเวลาก่อนค่ำเนี่ยมีการบอกว่าปิดเส้นทางครับไม่สามารถที่จะเดินทางได้ตอนนี้ไม่ทราบว่า มีการที่จะขยับขยายเส้นทางเพื่อให้สามารถเดินทางจากภาคใต้ขึ้นสู่กรุงเทพได้หรือยังนะครับท่านผู้ชม ก็มันไปหนักอยู่ที่ภาคใต้ตอนบนครับที่ นครศรีธรรมราชนี่อีกจุดหนึ่งครับก็มีน้ำท่วมขังพอสมควร แต่ว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังระบุชัดนะครับว่าสงขลาบ้านผมนี่ก็ยัง เป็นจังหวัดที่เสี่ยงต่ออุทกภัยแล้วก็มีน้ำท่วมครับท่านผู้ชม แต่ที่น่าแปลกใจครับท่านผู้ชม น้ำท่วมที่ชุมพรครับ ก่อนหน้านั้นครับท่านผู้ชมมีการวันที่13 ธันวาคมที่ผ่านมาวันศุกร์ครับ มี คณะทัวร์คณะใหญ่ครับท่านผู้ชม <laughs> นำโดยหัวหน้าทัวร์ครับท่านผู้ชมครับก็คือ นายกรัฐมนตรีแพทองธารครับ โอ้โห ผมดูแล้วเนี่ยไม่น่าว่าจะไปสัมมนาพรรคครับ น่าจะไปพักผ่อนมากกว่า หรือว่าจะไปฮันนีมูนรอบ3รอบ4ก็ไม่รู้ครับดูสิครับภาพเนี่ย มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นสำหรับนายกรัฐมนตรีครับ ที่บ้านเมืองของเราเนี่ยกำลังวุ่นวายกำลัง มีปัญหาที่จะ ต้องรีบแก้ไขในหลายๆเรื่อง และในช่วงวันที่13ตรงนั้นก็มีฝนตกหนักที่ชุมพรครับ แล้ว วันนี้ครับท่านผู้ชมก็มีน้ำท่วมที่ชุมพรเนี่ยโอ้โหที่จริงน่าจะลงมา ช่วยหรือว่าดูแลหรือว่าพูดถึงเหตุการณ์น้ำท่วมที่ภาคใต้นะครับท่านผู้ชมแต่เอาเถอะเราคนใต้ครับเราไม่น้อยใจ แต่เราก็พยายามติดตามครับว่าการทำงานของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ หลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงผลงานครับท่านผู้ชมที่จริงมันก็ไม่ใช่ผลงานหรอกครับ มันคือการแถลงนโยบายว่า ปีหน้าเนี่ยจะทำอะไรบ้าง และที่สำคัญครับที่แถลงออกมาเนี่ย เป็นการแถลงที่ไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าทำได้หรือเปล่า <laughs> มันก็แปลกนะครับ ที่ผมพูดว่ามันจะทำได้หรือเปล่าเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าไปฟังพ่อมาครับ ไปเอาของพ่อมาแล้วก็ไม่รู้ว่าที่พ่อพูดเนี่ย พ่อหมายถึงอะไรและพ่อจะให้ทำอย่างไรก็ยังไม่รู้ครับ หลายๆเรื่องที่เอามาพูด แล้วก็บอกว่าจะเอามาทำเนี่ย เสียมวยไปหลายเรื่องแล้วครับเช่นซอฟต์พาวเวอร์ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ มันก็หายไปนะครับท่านผู้ชม หรือว่านโยบายดิจิตอลวอลเล็ต ที่พ่อบอกว่าโอ้โหตรงนี้แหละเป็นนโยบายเรือธงตั้งแต่สมัยรัฐบาลนายเศรษฐานู่นแหละครับ ปรากฏว่า นายทักษิณพูดแหละครับท่านผู้ชมแต่ว่าคนที่เอามาทำเนี่ยไม่รู้เรื่องครับ หรือว่าเรื่องที่จะแจกเงินให้กับ ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปครับ คณะรัฐมนตรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับต้องเงี่ยหูฟังครับว่านายทักษิณนี่พูดอะไรบ้าง พอได้ยินว่าเขาพูดอะไรก็ต้องรีบมาครับมารีบมาพูดรีบมาแถลงรีบมาทำ บางเรื่องเนี่ยรีบจนเกินเหตุครับจนได้เรื่องครับ เช่นเรื่องของการที่จะขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่าแวตเป็น 15% เนี่ย โดนถล่มกันอย่าง คือน่วมไปทั้งตัวเลยครับคุณพิชัยเนี่ย บรรยากาศของวันที่ 13ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดเหมือนผมหรือเปล่าว่าเหมือนกับเป็นบรรยากาศ ของพรรคไทยรักไทยในสมัยที่นายทักษิณชินวัตรเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเปียบเลยครับท่านผู้ชม ในช่วงเวลานั้นนะครับ นายทักษิณชินวัตรก็เหมาตู้รถไฟจัดทำตู้รถไฟอย่างสวยงามด้วยใช่ไหมครับท่านผู้ชมลองนึกถึง ภาพย้อนหลังไปสิครับก็ประชุมครม.กันบนรถไฟครับท่านผู้ชม คราวนี้ครับเหมารถไฟอีกครั้งหนึ่งครับ เอาฮะให้ลูกนำหน้าครับลูกนำหน้าพร้อมกับสามีสุดเลิฟของลูกครับ ในฐานะที่เป็นสามีคนใต้ครับแล้วก็ สามีนี่คงจะมีหน้าที่หนักครับท่านผู้ชมคือต้องอุ้มลูก <laughs> ลูกคนเล็กต้องอุ้มอยู่อีก นำคณะครับท่านผู้ชม ขึ้นรถไฟมาลงที่หัวหินครับท่านผู้ชมครับ ดังนั้น ในงานสัมมนาของพรรคเพื่อไทยในวันที่ 13เนี่ย ท่านผู้ชมติดตามข่าวดูแล้วเนี่ย เราได้ยินอะไรเป็นคำพูดหรือว่าการให้สัมภาษณ์หรือว่า เป็นการที่จะ ได้เห็นว่านายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งของเราเนี่ย ได้แสดงอะไรออกมาให้เห็นให้ลูกพรรคได้เห็น ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคครับ สัมมนาพรรคเพื่อไทยแต่หัวหน้าพรรคครับท่านผู้ชม ไม่ได้แสดงบทบาทอะไรเลยครับ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยในวันนั้นทำหน้าที่เหมือนกับเป็นตัวประกอบ มีหน้าที่เพียงแค่ว่าวันนี้นะ พรรคเพื่อไทยของเรามาสัมมนากันเนี่ย เราโชคดีที่มีนายกรัฐมนตรีถึง2คนเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีมาร่วมด้วย อิงอบอุ่นเหลือเกิน แค่นั้นเลยครับท่านผู้ชม แสดงว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่มีความมั่นใจหรือ ไม่มีหน้าที่ครับที่จะต้องพูดครับ เพราะว่าการกำหนดนโยบายทุกอย่างของรัฐบาลนี้ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยคนกำหนดก็คือนายทักษิณนี่แหละครับท่านผู้ชม ไม่ต้องอ้อมค้อมกันแล้วครับท่านผู้ชมเปิดหน้าชกกันแล้วตอนนี้ คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยทำหน้าที่คล้ายๆกับใครครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทย คนหนึ่งที่ชื่อชลน่านใช่ไหมครับท่านผู้ชม หัวหน้าพรรคเพื่อไทยแต่โค้งคำนับให้กับหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยขึ้นไปเป่าเป่าอยู่บนเวทีหัวหน้าพรรคเนี่ยนั่งฟังอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันดีอย่างหนึ่งว่าพ่อกับลูกครับท่านผู้ชม ซึ่ง การนำเสนอนโยบายหรือว่าการจะพูดอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเมืองเนี่ย ทุกคนฟังใครครับฟังนายทักษิณนั่นแหละพูดครับไม่ได้ฟังคุณแพทองธารครับซึ่งเป็นตัวประกอบเป็นหุ่นของนายทักษิณแหละครับท่านผู้ชม ดังนั้น ในการสัมมนาวันที่ 13ครับท่านผู้ชมครับ เราเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่า นายกรัฐมนตรีตัวจริงเสียงจริงเนี่ยคือนายทักษิณครับ ที่จริงนายทักษิณเนี่ยเป็นคนนอกพรรคนะครับ แล้วก็ไปพูดทุกอย่างเหมือนกับว่าตัวเอง เป็นหัวหน้าพรรค เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้มีบารมีที่ยิ่งใหญ่คับฟ้าในประเทศไทยครับท่านผู้ชม ฟังดูข้อความที่เขาพูดครับสำเนียงที่เขาพูดเขาไม่กลัวใครเลยครับท่านผู้ชม เขาไม่กลัวใครทั้งสิ้นครับว่าข้านี่ใหญ่ที่สุดแล้ว เขาพร้อมที่จะด่าใครก็ได้ครับเขาพร้อมที่จะไล่ใครก็ได้ครับ นี่ผมโชคดีนะ ที่ได้เกษียณอายุราชการไปซะก่อนนี่ถ้ายังไม่เกษียณอายุราชการยังไม่กล้านะครับท่านผู้ชมจะมาทำคลิปแบบนี้มาไลฟ์สดแล้วก็มา แหม มาวิพากษ์วิจารณ์นายทักษิณเนี่ยเดี๋ยวโดนเลยครับแน่นอนแต่นี่ผมเกษียณแล้วไม่เป็นไร แต่เราก็วิพากษ์วิจารณ์ด้วยจิตใจสาธารณะครับบุคคลสาธารณะ ไม่มีความเป็นอคติใดๆทั้งสิ้นต่อพรรคเพื่อไทยและก็นายทักษิณชินวัตรหรือว่าคุณอุ๊งอิ๊งครับ ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งครับที่รักชาติบ้านเมืองดังนั้นจึงแสดงความคิดเห็นไปตามสิ่งที่ สังคมเห็นและก็เป็นจริงครับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ซึ่ง ทุกๆอย่างเราก็เห็นแล้วครับ ทักษิณเป็นคนไม่ชอบอยู่ข้างหลังครับท่านผู้ชม คือช้างเท้าหลังไม่เอา <laughs> ต้องอยู่ข้างหน้าครับท่านผู้ชม คงจะอึดอัดพอสมควรนะครับตอนที่ให้คุณเศรษฐาเนี่ยเป็นนายกนี่คงอึดอัดมาก แต่พอมาถึงลูกสาวอีกเนี่ยคงจะอึดอัดแล้วทนไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชม ออกมาข้างหน้าดีกว่าเลยคราวนี้ ลูกไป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 ดูแลผัวและลูก เห็นไหมครับการสัมมนาวันที่13ที่หัวหินเนี่ย บทบาทเป็นของนายทักษิณทั้งนั้น นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไม่เห็นพูดอะไรครับท่านผู้ชม นายทักษิณคงจะไม่คิดนะครับสิ่งที่เขาทำอยู่ในขณะนี้เนี่ย คือสิ่งที่มันไม่ถูกต้องและกำลังจะทำลายลูกสาวของตัวเองลงไปเรื่อยๆครับ เขาออกมามากเท่าไหร่ก็เหมือนกับเป็นการลดบทบาทหรือทำลายบทบาทของนายกอุ๊งอิ๊งมากเท่านั้นครับท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับ นายกรัฐมนตรี ที่ ได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง ให้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ผู้เป็นผู้มีอำนาจมากที่สุดและก็ต้องรับผิดชอบในการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ ต้องรับผิดชอบทั้งแผ่นดินเนี่ยนะครับ รวมถึงประชาชนคนไทยทั้งหมดด้วย แล้วจะมาอยู่อย่างนี้เลยครับนายกรัฐมนตรีเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณทักษิณนี่คงจะอึดอัดเหลือเกินแล้ว รีบแก้เขาเถอะกฎหมายรัฐธรรมนูญรีบแก้เข้าแก้เข้า เพราะตัวเองก็อยากจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงซะทีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันอึดอัดเหลือเกินแล้วครับท่านผู้ชม ทักษิณไม่เคยครับที่จะอยู่เบื้องหลัง ดังนั้น วันที่13นี่ปรากฏตัวออกมาชัดเจนครับท่านผู้ชม และที่สำคัญครับทุกอย่างที่เขาพูดเนี่ย จะต้องนำไปปฏิบัติ แต่สิ่งที่เขาพูดเนี่ย เหมือนกับเป็นแผ่นเสียงตกร่องเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมสังเกตไหมว่านโยบายหลายอย่างเนี่ย มันเอาจากนโยบายที่ รัฐบาลนายทักษิณเคยทำมาแล้วในอดีต ซึ่งมันล้าสมัยไปแล้วหลายๆเรื่องนี่มันล้าสมัยไปแล้ว หวยใต้ดินที่เอามาทำเป็นหวย3ตัวตอนนี้เป็นยังไงครับ ไม่ประสบความสำเร็จครับล้มเหลว แล้วต่อไปนโยบายใหม่อีก เหมือนกับที่นายกอุ๊งอิ๊งพูดเนี่ยที่มี ให้บ้านเช่า99 ปีให้คนรุ่นใหม่อาศัยอะไรต่างๆเนี่ย มันคล้ายๆกับบ้านเอื้ออาทรใช่ไหมครับลุง <laughs> ที่ติดคุกติดตารางกันอยู่ตอนนี้ที่ยังไม่ได้ออกมาเนี่ยรัฐมนตรีคนหนึ่งเนี่ย ดังนั้น ทุกๆอย่าง ที่ทักษิณพูดหรือทักษิณบ่นเนี่ย นายกอุ๊งอิ๊ง จับใจความได้บ้างไม่ได้บ้างครับ ก็ต้องเอามาพูดและเอามาทำเอามาเป็นนโยบายครับท่านผู้ชม นโยบายไหนที่คิดว่าทำได้ ก็เอามาทำแต่ มันก็ไม่สามารถการันตีได้ว่ามันทำได้ประสบความสำเร็จหรือเปล่าเพราะไม่รู้ครับเพราะตัวเองไม่ได้คิด ตัวเองไม่ได้มีความเข้าใจใดๆทั้งสิ้น เหมือนกับตัวอย่างของการเสนอกฎหมายร่างพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับนายกอุ๊งอิ๊งไม่มีความรู้เลยแต่คนที่ส่ง ซิกแนวว่าต้องเสนอร่างนี้คือใครนะครับท่านผู้ชม คุณหัวเขียงหรือคุณประยุทธ์สิริพันธ์ที่กล้าไหมที่จะต้องเสนอกฎหมาย โดยที่ไม่ผ่านนายใหญ่ของเขานายใหญ่ไม่สั่งเนี่ยเขาไม่กล้าครับท่านผู้ชม พอมาเป็นอย่างนี้แล้วอุ๊งอิ๊งไม่รู้เรื่องเลยครับว่ามันคืออะไรต้อง เรียกประชุม คณะที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกมานั่งคุยกันไม่ว่าเรื่องของแวตไม่ว่าเรื่องของการขึ้นภาษีนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาอะไรต่างๆครับท่านผู้ชม ดังนั้นเราได้เห็นแล้วครับว่า ประเทศไทยของเราในขณะนี้ครับ เรากำลังเข้าสู่ยุคมืดหรือยุคเก่าครับท่านผู้ชม Back to the future <laughs> กำลังที่จะย้อนกลับไปสู่ยุคมืดยุคข่มขู่ ยุคต่อรองครับท่านผู้ชม ยุคเช็คบิลครับท่านผู้ชม กลาง เคียดแค้นเช็คบิลนี่คือคุณสมบัติของคุณทักษิณในปัจจุบันนี้ครับ ผมเชื่อว่าด้วยความเก็บกดของคุณทักษิณที่มีตลอด 17-18 ปีที่เขาต้องระหกระเหินเร่ร่อนไปต่างประเทศเนี่ย มันพกความเคียดแค้น คุกรุ่นอยู่ภายในร่างกายในจิตใจของเขา เขาพร้อมที่จะระเบิดมันออกมาทุกขณะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เริ่มที่จะระเบิดออกมา เป็นครั้งเป็นคราวแล้วครับท่านผู้ชม นายทักษิณ จะต้องใช้บารมีของตัวเองโดยการใช้ความรุนแรง เพราะว่าตัวเองจะต้องคุมเกมของการบริหารราชการแผ่นดิน ครั้งนี้ให้ได้ครับ จะต้องข่มขู่จะต้องต่อรองจะต้องเข้าไปข่มเหงอะไรต่างๆก็แล้วแต่ใช้วาทกรรมหรือใช้คำพูดต่างๆแต่เขาลืมไปแล้วนะครับว่า วันนี้กับเมื่อตอนที่เป็นพรรคไทยรักไทยนั้นมันต่างกันอย่างสิ้นเชิง พรรคไทยรักไทยที่เขาเคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี อำนาจเบ็ดเสร็จอยู่ที่พรรคไทยรักไทยครับสั่งอะไรก็ได้ชี้นิ้วว่าจะให้ทำอะไรก็ได้ แต่ปัจจุบันนี้ครับท่านผู้ชม พรรคเพื่อไทยมีสสอยู่ในมือเพียงแค่140กว่าเสียงเท่านั้นต้องอาศัยพรรคอื่นเป็นพรรคร่วมครับท่านผู้ชม ดังนั้นการแสดงความกลางหรือว่าการแสดงให้เห็นว่าตัวเองมีอำนาจเบ็ดเสร็จเนี่ย มันเป็นยังไงครับท่านผู้ชม มันสุ่มเสี่ยงต่อ เสถียรภาพของรัฐบาลชุดนี้ครับท่านผู้ชม เราคงได้ยินนะครับ คำพูดของนายทักษิณชินวัตรครับ ในการสัมมนาที่หัวหินครับ มีประโยคหนึ่งครับที่โค้ดมา วันก่อนมีพรก.เข้าครม.มีพรรคร่วมบางพรรคลบ ป่วยอย่างนี้ไม่ใช่เลือดสุพรรณนี่หว่า ถ้าอยู่ด้วยกันก็ต้องด้วยกันสิวะ วันหลังไม่อยากอยู่ต้องบอกให้ชัดเจน ห้ามหนี ผมเป็นคนเกลียดพวกอีแอบ ตรงไปตรงมาง่ายๆอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่ต้องอยู่ ท่านผู้ชมฟัง คำพูดของนายทักษิณทั้งหมดเนี่ยแสดงถึงอะไรครับ แสดงถึงการเป็นผู้มีอำนาจคิดว่าตัวเองมีอำนาจสูงสุดแล้วครับ สามารถสั่งการใดๆทั้งสิ้นสามารถที่จะสั่ง ตำหนิ หรือว่าปลดออกหรือว่าให้ออก โดยที่ไม่แคร์ใครๆทั้งสิ้นครับท่านผู้ชม ไม่ใช่เลือดสุพรรณนี่หว่า ก็ตรงนี้มันก็ตรงกับสุภาษิตนะครับ มาด้วยกันไปด้วยกันเลือดสุพรรณของเรานี่เอ่ยครับท่านผู้ชม คุณวราวุฒิศิลปอาชาตกกระใจครับท่านผู้ชม เพราะว่าคุณวราวุฒิศิลปอาชานี่เป็นสสและหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาสุพรรณบุรีครับ คุณวราวุฒิบอกไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมผมนี่เลือดสุพรรณตัวจริง ผมไม่หนีผมไม่ป่วยผมไม่ลาไปไหน กลัว ถูกทิ้ง <laughs> ดังนั้นตรงนี้เห็นได้ชัดเจนครับ ว่าต้องมีแล้วครับพรรคร่วมรัฐบาลที่เกรงกลัวครับ แต่พรรคอื่นล่ะ เขาเกรงกลัวหรือเปล่า เขายอมอยู่ใต้อำนาจของนายทักษิณชินวัตรหรือเปล่า เราก็คงจะต้องติดตามดูกันต่อไป ประโยคต่างๆที่เขาพูดมาในขณะนี้แสดงถึง สิ่งที่อยู่ภายใต้จิตใจของเขา และสิ่งสำคัญที่สุดเขาพยายามที่จะวางแผนในการเช็คบิลผู้ที่เคยทำให้เขา ต้องระหกระเหินเร่ร่อนออกไปเป็นสัมภเวสีนอกประเทศครับท่านผู้ชม เราคงได้เห็นอะไรดีๆจากนายทักษิณชินวัตรและก็พรรคเพื่อไทยอีกในหลายๆเรื่องด้วยกันครับ พอมันเป็นอย่างนี้แล้วครับท่านผู้ชม คนที่ถูกพาดพิงมากที่สุดครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับนี่ สองหัวหน้าพรรคใหญ่นี่นะครับท่านผู้ชม ผมไปดูรายชื่อแล้วครับว่าใครล่ะ ที่นายทักษิณบอกว่ามีพรรคร่วมบางพรรคหลบป่วย ดูสิครับว่ามีหัวหน้าพรรคบางพรรคที่หลบกับป่วยเนี่ยเป็นใครบ้างครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมหารายชื่อมาแล้วครับ จากการตรวจสอบครับรัฐมนตรีที่ไม่ได้เข้าร่วมประชุมครม.เมื่อวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมาประกอบด้วย ผมลืมบอกไป คุณอุ๊งอิ๊งไปฟ้องพ่อครับท่านผู้ชม <laughs> ไปฟ้องพ่อพ่อก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือกับหนู พ่อด่ามันหน่อยสิ <laughs> นี่ครับนายกรัฐมนตรีของเราครับท่านผู้ชม จากการตรวจสอบครับรัฐมนตรีที่ไม่ได้เข้าร่วมประชุมครม.มีดังต่อไปนี้ครับ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย คนที่สองครับหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติคนดีคนเก่งของพวกเราเนี่ยแหละครับท่านผู้ชม คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและรองนายกรัฐมนตรี คนที่สามครับ อ้าว นี่มันเด็กในคาถาของนายทักษิณนี่ คุณมาริศเสงี่ยมพงศ์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ 4ครับ คุณทรงศักดิ์ทองศรีครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง มหาดไทย พรรคภูมิใจไทยครับ 5ครับนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ นี่คือน้องชายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับตอนนี้ถูกขับออกจากพรรคพลังประชารัฐไปแล้ว 6ครับนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็พรรคภูมิใจไทย 7ครับ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับพรรครวมไทยสร้างชาติครับ รวมไทยสร้างชาติ2ครับแล้วก็ ภูมิใจไทยนี่3ครับท่านผู้ชมเอาโดนเข้าอย่างนี้แล้วเนี่ยโดนต่อว่าอย่างนี้แล้วเนี่ยดูปฏิกิริยาครับ แกนนำของคปท.ครับจับตาท่าทีของอนุทิน และพีรพันธ์ เอาอย่างไรหลังทักษิณพูด จะเอาจริงที่หัวหินครับท่านผู้ชม นายพิชิตชัยมงคลครับแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศ โพสต์เฟซบุ๊กว่า เอาอย่างไร รองนายกสองท่านสองพรรคจะเอาอย่างไร ทักษิณพูดถึงการลาประชุมครม.ถ้าครั้งหน้าก็ให้ยื่นใบลาออกมาด้วยครับท่านผู้ชม นี่คุยกันเล่นๆนะครับถ้าหากว่าภูมิใจไทยกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย แล้วใครจะมาเสียบแทนครับท่านผู้ชม <laughs> ล้มได้นะครับล้มได้นะครับเนี่ย หรือจะเอาพรรคประชาชนมาเสียบแทน <laughs> เอา ลองดูสิครับว่าจะอย่างไรนี่แสดงว่านายทักษิณเขามั่นใจอ่ะ เราก็ต้องไม่ประมาทนะครับว่า เขายังเป็นพันธมิตรที่ดีกับพรรคประชาชนอยู่ นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ก็ยังเป็นมิตรที่ดีของนายทักษิณอยู่นะครับท่านผู้ชม แหมถ้าหากว่าเขา สลัดพรรคภูมิใจไทยกับรวมไทยสร้างชาติออกไปหรือสองท่านนี้ลาออกไปจริงๆถอนตัวออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลจริงๆ แล้วก็พรรคประชาชนเข้ามาเนี่ย ประชาชนคนไทยจะว่าอย่างไรครับท่านผู้ชม มีเครื่องหมายคำถามอยู่บนหัวผมเต็มไปหมดเลยครับท่านผู้ชม <laughs> แล้วว่าเราจะทำอย่างไรกัน แต่ผมเชื่อว่าคุณพีรพันธ์กับคุณ อนุทินเนี่ยคงจะไม่หุนหันพลันแล่นถึงขนาดนั้น เพราะอะไรครับ เพราะรู้อยู่แล้วว่า คนที่มันเก็บกดเนี่ยมันก็ต้องพูดอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม และเขาก็ไม่ได้มีอำนาจ ตาม หน้าที่ราชการครับแต่ก็มีอำนาจสั่งนายกได้มีอำนาจสั่งคนในพรรคได้ แต่คงไม่กล้าถึงขั้นว่าจะให้ทั้งสองพรรคเนี่ยออกไปจากพรรคร่วมรัฐบาลครับ ประเด็นไม่ใช่อยู่แค่ครั้งที่ผ่านมา แต่ที่น่าสนใจที่เพื่อไทย พยายามดันนายกิติรัตน์ ณ ระนองเข้าเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติ แต่ติดปัญหาที่คุณสมบัติแว่วๆจากทำเนียบมาว่า คุณอนุทินและคุณพีรพันธ์สองรองนายก ก็ทราบว่า หากครม.รับรองนายกิติรัตน์อาจจะมีปัญหาทั้งครม.โดยเฉพาะรองนายกพีรพันธ์ซึ่งเป็นนักกฎหมายทราบเรื่องนี้ดี ชื่อนายกิติรัตน์จึงค้างอยู่ไม่ได้เข้าครม.สักที ทักษิณพูดที่หัวหินจึงส่งผลต่อการประชุมครม.เพื่อรับรองนายกิติรัตน์แน่นอนครับท่านผู้ชม สองรองนายกจะกล้าหนีการประชุมในวาระดันนายกิติรัตน์เข้าครม.หรือไม่น่าสนใจ เพราะถ้าอยู่ก็เลือดสุพรรณครับท่านผู้ชมตายหมู่แน่ ไม่อยู่ก็ยื่นใบลาออกให้ เจ้าของร้านมาม่าที่เปิดร้านจันทร์ส่องหล้าให้หลายท่านไปกินเส้นกันมาแล้วโอ้ <laughs> ยังไม่ลืมนะครับที่บอกว่าเชิญไปกินมาม่ากันที่บ้านนะครับ งานนี้ น่าจับตามองอนาคตพรรคร่วม สงสัยมาม่าเส้นคงจะหมด คงได้ซดเกาเหลากันแทนครับนี่คือมุมมองของคุณพิชิตชัยมงคลครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมลองนึกดูสิครับว่าท่านผู้ชมเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรค แล้วรู้อยู่แล้วครับว่านโยบายหรือว่าเรื่องที่จะนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เป็นเรื่องที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการติดคุกติดตารางเนี่ย ท่านผู้ชมจะเสี่ยงหรือเปล่าผมเชื่อว่าคุณพีรพันธ์ไม่เสี่ยงแน่นอนคนหนึ่ง คุณอนุทินก็ไม่เสี่ยงครับ บางเรื่องคุณอนุทินบอกมาเลยคุณพีรพันธ์บอกมาเลยว่าเรื่องนี้ไม่เห็นด้วยไม่ว่าเรื่องแวตไม่ว่าเรื่องของ ร่างพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตครับ เพียงแค่รับหลักการเท่านั้นครับแต่ยังไม่ได้ไปเข้าร่วมในเรื่องของการอนุมัติให้ แจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตแต่อย่างใดดังนั้นเรื่องของการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต จึงไม่สำเร็จครับท่านผู้ชม ผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่นายทักษิณเนี่ย พกเอาความ รู้สึกว่าไม่พอใจอ่ะ เลยพูดคำว่าเลือดสุพรรณไปไหนไปกันก็ต้องกอดคอกันครับท่านผู้ชม แต่สองคนนี้ผมเชื่อว่าคงจะไม่ร่วมกอดคอกันตาย แน่นอนครับท่านผู้ชม เรื่องอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเหมือนที่นายทักษิณพูดนะครับว่า เมื่อทำงานด้วยกันเมื่อเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเป็นรัฐบาลด้วยกันแล้ว รัฐบาลเสนอนโยบายอะไรยกมือให้แล้ว เวลานำเสนอเพื่อขออนุมัติก็ต้องช่วยกันให้โครงการเหล่านั้นได้ผ่านความเห็นชอบหรืออนุมัติ ไม่ใช่หลบหนีไปไม่ใช่ ลาการประชุม อย่างนี้แสดงว่าไม่ให้เกียรติกันเป็นอีแอบครับท่านผู้ชม เอานะครับท่านผู้ชมนี่คือ จุดเริ่มต้นของความเปราะบางของรัฐบาลชุดนี้แล้ว ถึงแม้ว่า คุณภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าไม่รู้ว่า คุณทักษิณหมายถึงใคร <laughs> ที่จริงคุณภูมิธรรมก็ไม่ได้จะพูดนะครับท่านผู้ชม ประชาชนเขาก็รู้กันทั้งหมดนะครับเงียบๆได้บ้างก็ดีเหมือนกันครับท่านผู้ชม ปล่อยให้นายใหญ่เนี่ยได้ระบายความรู้สึกซึ่งไม่สบายอกสบายใจมาตลอด17 ปีครับท่านผู้ชม คนแก่ก็อย่างนี้บ่น <laughs> บ่นขี้บ่นแต่ขี้บ่นบางครั้งเนี่ยบ่นแล้วเนี่ยมันไม่เป็นประโยชน์ทั้งกับประเทศชาติและกับลูกสาวของตัวเอง รวมถึงไม่เป็นประโยชน์กับการร่วมรัฐบาลกับพรรคอื่นครับท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาติดตามชมการไลฟ์สดของผมในคืนนี้ครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ คืนนี้คอมเมนต์กันเยอะมากๆเลยครับ ขอบคุณจริงๆ ขออภัยที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าจำเป็นที่จะต้องพูดคุยให้ได้เนื้อหาบ้าง เดี๋ยวจะมีคนว่ามีแต่น้ำและอ่านคอมเมนต์ครับ ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรสำหรับการเข้ามาชมรายการนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ เราจะพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในคืนวันพรุ่งนี้ครับสำหรับคืนนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty